สายๆอะพี่ สัก สิบโมงถึงเที่ยงโดยประมาณเนี่ยครับ
ก็คือกักตัวอยู่บ้านอย่างเดียวครับ ไม่ได้ไปไหนเลยครับ
อืม เกี่ยวกับรายได้อย่างเอี้ยล่ะครับ
ครับ
ตอนนี้เป็นไดพ้องครับ
ถ้ารายได้ตอนนี้ก็คือ เอ่อ ใช้เงินเก็บที่มีอยู่ครับ
อืม เราปรับตัวอะไรยังไงบ้างครับตอนนี้
ก็แค่ล้างมือครับ ล้างมือฆ่าเชื้อ ใช้แอล เจลแอลกอฮอล์ครับ
อืม
ในการที่อยู่บ้าน
แล้วช่วงบ่มีรายได้นี่เราเราเราอยู่อย่างไรใช้เงินเก็บแล้วแล้วทำไมเขาคิดจะไปหางานทำเพิ่มหรือว่าอย่างไรก่อน
อาจจะหาเงินทางออนไลน์มากกว่าครับ
อ๋อ
ครับ
รู้สึกกังวลไหมครับที่
อืม
การติดเชื้อที่ที่เจอที่ร้านเนี่ยครับ
อ่า ไม่กังวลหรอกครับ เพราะว่าไม่มีใครอยากให้เกิดอยู่แล้วครับ ครับ
อืม
คือเขาปรับตัว
ครับ
และมั่นใจว่าสามารถกลับมาเปิดปกติได้หลังจากพ้นวิกฤตเนาะครับเนาะ
ครับ
อืม แต่ตอนนี้เราก็ยังคงเป็นพนักงานของ Warm Up อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืมก็คือต้อง
มีมีมีเดือดมีเพื่อนๆในในในที่เป็นพนักงานกันที่เดือดร้อนไหมครับในช่วงนี้
เอ่อ อันนี้ผมไม่ ยังไม่ทราบอะครับ
ก็เห็นมีหลายที่เริ่มที่จะหอพักหลายๆที่เริ่มเหมือนมีการไม่ให้พักแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ผมเป็นบ้านอะครับ
อ๋อ
เพราะผมกักตัวอยู่คนเดียวด้วยครับ
ก็ก็ ทุกวันนี้ก็คือกักตัวอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค อา